โฆษณา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถนะหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อวานนะครับ มิตซูมิราจ น้ำขังในรถนะครับ
ไฟเขา
น้ำขังในรถเยอะเลยครับ ขี่ไปกระชอก ช่วงเช้าเจ้าคนขับ
ลำโพง
<laughs> น้ำเต็มเลยครับ หลังจากที่เรารู้แล้วเราก็มาเอาน้ำออกนะครับ โดยที่มีฝาอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างหน้าสองฝา ข้างหลังสองฝา ฝาที่ดำๆนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ
ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีพรมที่เปียก ต้องเอาไปผึ่งแดด ก็ลองทำดูนะครับ สำหรับใครที่มีอาการช่วงฝนตกหนักๆแบบนี้นะครับ จอดไว้น้ำท่วมขังเข้าไปนะครับ มันจะมีฝานะครับ ฝาจุกให้เราดึงขึ้น
ครับ หลังจากที่เราไป
คือหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะ
ผึ่งแดด ตากแดดมาหนึ่งแดด
มาทำการประกอบ
เราก็จะประกอบแล้วนะครับผม
เก็บงานนะครับ ก็จะมีความชื้นนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราตากไม่นาน แดดวันนี้ก็ไม่ค่อยดี
เราก็มาดูครับ
แต่วันนี้เก็บงานเรียบร้อยครับ จะมีความชื้นเล็กน้อยครับ ทั้งจอดตากแดดไว้สักวันสองวัน ว่าเราไม่มีที่อบ สำหรับมิตซูมิราจนะครับ ในการเอาน้ำออกครับ สวัสดีครับผม